เวทีกลางในงานฉลองวันแห่งชัยชนะท่านท้าวสุรนารีของเมืองโคราชเมื่อต้นเดือนเมษายนคืนนั้นคึกคักเป็นพิเศษกว่าทุกคืนคนก็หมื่นแออัดจนแทบหาทางเดินไม่ได้ เพราะรายการวันนั้น นอกจากวงเรนโบว์ขวัญใจวัยรุ่นจะทำหน้าที่ในการให้ความสำราญแก่แฟนเพลงลูกทุ่งลานย่าโมแล้ววันดังกล่าวยังเป็นวันที่จะประกาศผลประกวดนางสาวนครราชสีมาซึ่งในปีนี้ ก็เช่นเดียวกับปีที่ผ่านมา คือทางจังหวัดได้มอบหมายให้กลุ่มลูกท้าวสุรนารีอันเป็นกลุ่มเอกชนที่รวมตัวกันขึ้นเพื่อดำเนินกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์ในจังหวัดเป็นผู้จัดการประกวด นางงามกว่าห้าสิบคนจากรอบคัดเลือกได้รับการคัดเฟ้นมาโดยลำดับจนเหลือยี่สิบห้าคนในคืนนี้ภายหลังจากเพลงความในใจอันเป็นอัลบั้มที่กำลังฮิตของวงเรนโบว์จบลงพิธีกรก็รับรายชื่อผู้ได้เข้ารอบสิบคนจากนายมงคลผู้พิพากษาหัวหน้าศาลซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการตัดสินมาประกาศโดยให้ผู้เข้าประกวดที่ผ่านมาในรอบนี้เดินโชว์ตัวเป็นรอบสุดท้ายก่อนที่จะประกาศผลผู้ได้รับตำแหน่งอันทรงเกียรติและจัดเป็นสุดยอดของความสวยในปวงสาวงามทั้งจังหวัด เสียงปรบมือต้อนรับผู้ผ่านเข้ารอบดังขึ้นเกิกก้องเมื่อผู้เข้าประกวดที่ได้รับการขานชื่อออกมานั้นตรงกับใจของผู้ชมและกองเชียร์คนแล้วคนเล่าที่ได้รับความสมหวัง ฉาบรอยยิ้มไว้เต็มใบหน้าขณะที่อีกหลายสาวงามที่พลาดหวังด้านหลังเวทีและแล้ว ผู้ที่ชนะใจคณะกรรมการคนต่อไป เสียงพิธีกรเว้นระยะเพื่อเร้าความสนใจสักครู่ ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลขสามสิบสองนางสาวศรีวิไล เสียงเฮและปรบมือดังขึ้นกึกก้องอีกวาระหนึ่งและเงียบเสียงลงเมื่อพิธีกรให้รายละเอียดต่อไปอีกว่า นางสาวศรีวิไล อายุยี่สิบเอ็ดปี สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบสาม สามสิบห้า ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรหลายคนในเวทีประกวด ซึ่งคลุกคลีในวงการนี้มานานต่างทราบดีว่า ผู้เข้าประกวดหมายเลขสามสิบสองคือนางสาวศรีวิไลหรือชื่อจริงว่าอมรทิพย์นี้ เพิ่งได้รับรางวัลรองธิดาคอนบุรีมาสดๆร้อนๆจากเวทีประกวดซึ่งอำเภอคอนบุรีจัดขึ้น ดังนั้นความเจนเวทีจึงมีมากกว่าผู้เข้าประกวดคนอื่นๆที่ไม่เคยผ่านการปรากฏตัวบนเวทีท่ามกลางแสงไฟที่สาดจ้า และสายตามหาชนเช่นนี้ว่าก็ว่าเถอะให้คนที่ไม่เคยเดินขึ้นไป รับรองเขินจนขาขวิดหลายรายแล้ว ที่สุดของการประกวดเหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือคนสวยยังมีผู้สวยกว่า ศรีวิไลไม่ได้รับการประกาศชื่อในตำแหน่งใดๆ ซึ่งก็เหมือนว่าจะรู้ตัว เธอยอมรับคำตัดสินของกรรมการโดยดุษณีไม่โวยวายเหมือนที่เวทีระดับชาติบางแห่งเคยทำจนอื้อฉาวไปทั่ว หมูรู้ตัวแต่แรกแล้วว่าคงสู้คนอื่นไม่ได้ ขอเวลาฟิตตัวใหม่สักระยะ หมูจะสู้อีกค่ะเธอเผยกับนักข่าวภายหลังทราบผลว่า ไม่ได้รับตำแหน่งระดับจังหวัดหมูต้องขอบคุณพี่ๆทุกคน ที่สนับสนุนให้หมูเข้ามาจนถึงรอบนี้ได้ พวกพี่มีงานอะไรที่จะให้หมูรับใช้ ก็ขอให้บอกได้เลยนะคะ นั่นคือน้ำใจที่อมรทิพย์ซึ่งนักข่าวรู้จักกันในนามอมรทิพย์แสดงออกมา ภายหลังจากตกรอบสุดท้าย แต่ปรากฏว่า เจตนาที่จะช่วยเหลืองานสังคมของหมูหรืออมรทิพย์บุตรสาวคนที่สามในจำนวนห้าคนของนายหานและนางเฮียงกลับหมดโอกาสอย่างสิ้นเชิงเมื่อสองมือปืนเหี้ยม บุกเข้าใช้อาวุธปืนขนาดจุดสามแปดจ่อยิงเข้าชายโครงดับอนาถเสียก่อนวันดับของสาวงามอำเภอปักธงชัย ดินแดนไหมงามของประเทศ คือวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบ เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที ตามวันเวลาดังกล่าวนางสาวอมรทิพย์หรือหมู รองนางงามคอนบุรีปี สองพันห้าร้อยสามสิบ และรองเทพีจากงานวันวาเลนไทน์ ของอำเภอปักธงชัยเพิ่งจะกลับมาจากการไปช่วยงานศพของดาบตำรวจมงคลกลิ่นศรีสุขเจ้าหน้าที่ตำรวจของอำเภอนั้นที่เสียชีวิตที่วัดกลางปักธงชัยเพิ่งจะกลับมาถึงบ้าน และหมูสาวสวยผู้อายุสั้นเพราะโฉมของเธอเอง กำลังนั่งคุยกับเด็กหญิงสวลักษณ์ อายุสิบสี่ปีผู้เป็นหลานที่หน้าบ้านของเธอ ซึ่งมีสภาพเป็นห้องแถวอยู่บนถนนศรีผลรัตน์อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา โดยไม่รู้ว่ามัจจุราชกำลังเคลือบคลานเข้ามาหาเธอ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า อาร์ เอ็กซ์ สีแดงไม่ทราบหมายเลขทะเบียนคันหนึ่งแล่นมาจอดริมถนนศรีผลรัตน์ใกล้กับบริเวณที่นางสาวอมรทิพย์ ได้นั่งคุยกับหลานอยู่ ชายคนซ้อนท้ายซึ่งแต่งกายด้วยกางเกงขายาวสีน้ำเงินเสื้อเชิ้ตสีขาวมีเสื้อแจ็คเก็ตสีดำสวมทับอีกชั้นหนึ่งเดินลงมายังจุดที่คนทั้งสองนั่งคุยกันอยู่ ด้วยมารยาทอันดีเมื่อเห็นแขกแปลกหน้าเดินตรงเข้ามาหมูก็ลุกจากเก้าอี้หินขัดที่นั่งอยู่เพื่อให้การต้อนรับโดยที่เด็กหญิงสวลักษณ์ยังคงนั่งนิ่งอยู่ที่เดิมชายดังกล่าวเดินมาถึงก็ถามขึ้นว่า ชื่อหมูใช่หรือเปล่า โดยไม่ระแวงว่าเหตุร้ายจะเกิดแก่ตนนางสาวอมรทิพย์จึงตอบรับว่าใช่ พร้อมกับถามว่าพี่มีธุระอะไรหรือ และเท่านั้นเองเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นก็พลันเกิดขึ้นทันทีชายแปลกหน้าวัยใกล้สี่สิบปีผู้นั้นมันเอามือล้วงเข้าไปในเสื้อแจ็คเก็ตและที่ติดมือมันออกมาคือทูตมฤตยูขนาดจุดสามแปดและในทันใดนั้น เปรี้ยงนางสาวอมรทิพย์หวีดเสียงขึ้นด้วยความตกใจ และเจ็บปวดในเหตุที่คาดไม่ถึง ร่างของเธอถลาล้มไปอ่อนระทวยอยู่บนม้าหินขัดซึ่งนั่งอยู่แต่แรกปะทะร่างของเด็กหญิงสวลักษณ์จนหลุดลงจากเก้าอี้ มือพิฆาตมันไม่ปล่อยโอกาสทองให้ทิ้งไปมันก้าวตามอีกเพียงสองก้าว ก็ถึงร่างของสาวงามระดับรองเทพีที่แน่นิ่งไปแล้ว จ่อปืนตามอีกครั้งพร้อมกับลั่นกระสุนซ้ำเพื่อความแน่ใจ เปรี้ยง รอบบริเวณนั้นดูสงบไปหมด จากเสียงปืนที่เกิดก้องขึ้นสองนัดซ้อนนี้ เจ้ามือปืนเหี้ยมมันวิ่งกลับไปที่รถจักรยานยนต์ซึ่งคงติดเครื่องรออยู่กระโดดขึ้นซ้อนท้าย และเพื่อนร่วมทีมของมันก็ตะบึงรถหลบหนีไปอย่างลอยนวลภายหลังจากที่ทราบเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปักธงชัย นับตั้งแต่พันตำรวจโทธงชัยพรหมวิสุทธิ์สารวัตรใหญ่พันตำรวจตรีสมานแสงประภาสสารวัตรปราบปราม พันตำรวจตรีดุสิตเตชรักพงศ์สารวัตรสอบสวนต่างก็รีบรุดไปยังที่เกิดเหตุพร้อมกับร้อยตำรวจเอกสมเกียรติเกิดจงรักร้อยเวรและเจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่ง แต่ปรากฏว่าผู้บาดเจ็บได้ถูกญาติๆนำส่งโรงพยาบาลปักธงชัยแล้วจึงแบ่งกำลังกันติดตามไปในเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีส่วนหนึ่งตรวจหาร่องรอยในที่เกิดเหตุและอีกส่วนหนึ่งตามไปดูผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาล เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงโรงพยาบาลก็ได้รับแจ้งจากแพทย์ว่านางสาวอมรทิพย์ ถึงแก่ความตายเสียแล้วโดยมีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดจำนวนสองนัดนัดหนึ่งเข้าที่ราวนมขวากระสุนแฉลบไปตัดขั้วหัวใจทะลุปอดมันตุงอยู่ข้างหลังและอีกหนึ่งนัดเข้าที่ชายโครงขวาทะลุหลังโดยผู้ตายยังอยู่ในชุดดำที่กลับมาจากงานศพนั่นเอง ทางด้านที่เกิดเหตุ นอกจากกองโลหิตบนม้าหินขัดแล้วเจ้าหน้าที่ยังพบหัวกระสุนที่ทะลุร่างของนางสาวอมรทิพย์ ไปตกอยู่บนพื้นอีกด้วยจึงเก็บมาไว้เป็นหลักฐานต่อไป การสังหารโหดสาวงามเจ้าของตำแหน่งรองเทพีและหนึ่งในจำนวนตัวเก่งนางสาวนครราชสีมากลางอำเภอครั้งนี้ นับเป็นการกระทำที่อุกอาจอย่างมากเพราะคนร้ายไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองเลยพันตำรวจเอกสิทธิศักดิ์อินทรถมยาผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา และพันตำรวจโทเถลิงศักดิ์สุคนธมานรองผู้กำกับจึงได้รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุและสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์อย่างละเอียดอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น รวมทั้ง ได้จัดชุดสืบสวนเฉพาะกิจเข้าไปช่วยการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่อีกแรงหนึ่งเพื่อคลี่คลายสาเหตุและหาทางจับกลุ่มฆาตกรมาดำเนินคดีให้จงได้ที่เราได้ข่าวมาในตอนนี้พอจะเชื่อได้ว่าสาเหตุการสังหารนี้ มาจากเรื่องชู้สาวอย่างแน่นอนพันตำรวจเอกสิทธิศักดิ์กล่าว ปมมันบ่งบอกว่าผู้ตายได้มีความสัมพันธ์กับคนระดับเสี่ยผู้หนึ่งในอำเภอเดียวกันนี้ แต่เมียของเสี่ยซึ่งเป็นคนขี้หึงอย่างหนักรู้ข่าวก็เลยไม่พอใจ อาจจะจ้างวานมือปืนมาตัดสินปัญหาครอบครัวส่วนมือปืนจะมาจากไหนนั้นผมคิดว่าไม่ใช่คนพื้นที่อย่างแน่นอน เพราะมือปืนรายนี้ใจเย็นมากเดินไปถามชื่อจนแน่ใจว่าถูกตัวจึงได้ลั่นกระสุนออกไป ตอนนี้เรากำลังใกล้ตัวมือปืนและผู้จ้างวานเขาเต็มทีแล้ว ขอเวลาเราอีกนิด แล้วเราจะเอาตัวมาลงโทษให้ได้ผู้กำกับเลือดสุพรรณยังได้สั่งการกำชับไปยังพันตำรวจโทธงชัย สารวัตรใหญ่ให้เร่งรวบรวมหลักฐานพยานต่างๆเพื่อสาวเข้าไปยังผู้บงการซึ่งเชื่อว่าเป็นคนระดับเจ้าแม่ให้เร็วที่สุดซึ่งทางด้านพันตำรวจโทธงชัย ก็ได้ชี้แจงว่า ธรรมดาครับที่ในตลาดแค่นี้ตำรวจเราย่อมรู้จักคุ้นเคยกับผู้ต้องสงสัยจ้างวานรายนี้อยู่บ้างแต่ผมยืนยันได้ว่าจะสนิทสนมกันเพียงไรเมื่อบ่เย้ยกฎหมายด้วยการสังหารคนอย่างอุกอาจแล้ว เราก็ยอมไม่ได้ และนี่ทางผู้บังคับบัญชา ทั้งระดับกองบังคับการและระดับกองกำกับการต่างก็จี้เรื่องนี้มาแล้วให้ดำเนินการ โดยไม่ต้องเห็นแก่หน้าใครทั้งสิ้นเมื่อมีคนระดับเจ้าพ่อเจ้าแม่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและเป็นผู้บงการจ้างวานสังหารจนเป็นข่าวคลึกโครมไปทั่วเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปักธงชัยย่อมจะต้องทำงานหนักขึ้นเป็นทวีคูณเพื่อกางตะข่ายแห่งกฎหมายให้รัดกุม เพื่อที่จะสามารถนำตัวคนร้ายและผู้จ้างวานมาดำเนินคดีตามกบินแห่งบ้านเมืองให้จงได้ สำหรับเบื้องหลังของคดีนี้ ภายหลังจากที่ได้รายละเอียดเบื้องต้น จากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเราก็ได้ทราบอีกว่าเดิมทีนั้นนางสาวอมรทิพย์ผู้ตาย มีสัมพันธ์ใจอยู่กับเสี่ยใหญ่ใจถึงในวงการโคกระบือรายหนึ่งเป็นเวลาปีเศษมาแล้วเสี่ยรายนั้น ให้ความลุ่มหลงในตัวนางสาวอมรทิพย์มาก ได้มอบสร้อยทองเส้นหนึ่งให้แก่นางสาวอมรทิพย์เพื่อเป็นโซ่ร้อยใจพร้อมกับบอกว่าถ้ามีใครอื่นอีกก็อยู่ไม่ได้ทั้งที่เสี่ยรายนี้ก็มีภรรยาอยู่แล้ว สัมพันธ์ใจของผู้ตายและเสี่ยรายนี้หาได้ระแคะระคายไปถึงหูของฝ่ายภรรยาไม่เพราะเสี่ยรายนี้ ก็ใช้วิถีชีวิตกินเที่ยวตามปกติ และมีพรรคพวกมากเพื่อความสะดวกในการประกอบการค้าดังนั้น แม้จะแอบหลบไปเที่ยวสองต่อสองกับผู้ตายทางฝ่ายภรรยาก็ไม่ทราบ ครั้งหนึ่งเสี่ยรายนี้ได้ไปติดพันหญิงคนหนึ่งชื่อฝน ความทราบถึงฝ่ายภรรยาก็ได้บงการให้มือปืนไปซุ่มยิงข่มขวัญจนฝนต้องหลบภัยมืดหนีตายไปต่างจังหวัด ทำให้ความสัมพันธ์สิ้นสุดลงซึ่งกิตติศัพท์ความหึงหวงของเจ้าแม่รายนี้ก็เป็นที่รู้กันไปทั่วต่อมานางสาวอมรทิพย์ได้ถูกเจียระไนจากสาวพื้นบ้านขึ้นมาเป็นเทพีโดยมีเทรนเนอร์ระดับชาตินั่นคือศรีเวียงตันฉายผู้ปั้นรองนางสาวไทยคนล่าสุดมาแล้ว ชื่อเสียงของศรีวิไล หรือนามจริงว่าอมรทิพย์หรือหมูก็เป็นที่ติดปากชายมากหน้า งานกุศลและงานสังคมต่างๆที่หมูได้รับเชิญทำให้เธอมีความคล่องตัวขึ้นในวงสังคมและนี่เองที่เสี่ยรายนั้นจะเกิดความไม่แน่ใจระยะหลังจึงไปไหนมาไหนกับนางสาวอมรทิพย์โดยเปิดเผยมากขึ้นเพื่อเป็นการประกาศตัว ในเชิงให้ชายอื่นรู้ว่า นางสาวอมรทิพย์มีผู้หมายปองแล้ว และนี่เองที่ทำให้ภรรยาระดับเจ้าแม่ของเสี่ยรายนั้นได้ข่าว มือปืนจากวังน้อยจังหวัดอยุธยา ถูกเรียกตัวมารับงานสังหารเพื่อตัดสัมพันธ์ระหว่างสาวนางงามกับสามีตนโดยฝ่ายสามีหาได้ระแคะระคายไม่เมื่อเดินทางตามใบสั่งมาถึงอำเภอปักธงชัยแล้วก็มีคนขับรถปิกอัพติดฟิล์มทึบพามือปืนไปดูตัวเทพีสาวแต่เนื่องจากวันนั้นมีคนอยู่หลายคนการลงมือสังหารจึงรอไว้ก่อนโดยจัดให้มือปืนพักที่บ้านแหลมรวกที่บ้านลูกน้องคนหนึ่งที่ถูกกำหนดหน้าที่ให้เป็นคนขับรถจักรยานยนต์นำมือปืนพระการไปปฏิบัติการ และสามวันต่อมามือปืนรายนี้ จึงสบโอกาสลงมือสังหารดังกล่าว แล้วด้วยเหตุที่ฟิล์มกรองแสงสีทึบนี่แหละ ที่ทำให้มือปืนไม่แน่ใจว่า จะใช่ตัวนางสาวอมรทิพย์หรือไม่จึงถามชื่อก่อนลั่นไกสังหาร และนอกจากนี้เรายังได้เจาะลึกมาอีกว่า ภายหลังดับชีวิตนางสาวอมรทิพย์แล้ว มือปืนรายนี้ได้สอนรถย้อนกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านแหลมรั่วอีกครั้งหนึ่ง และสวนกับเจ้าหน้าที่ซึ่งไล่ล่าควานหาตัวในวันเกิดเหตุอย่างใจเย็น มาเหมารถสองแถวให้เข้ามาส่งในตัวจังหวัดเพื่อโดยสารรถประจำทางกลับถิ่นอีกต่อหนึ่ง ทั้งหมดนี้คือเบื้องหลังการสาดกระสุนสังหารสาวงามเมืองปากธงชัยที่เราได้เจาะลึกมาชนิดถึงแก่นและเราก็เชื่อว่าทางรายงานการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจคงไม่ห่างไกลกันนักแต่ที่ยังไม่ลงมือจับกุมเพราะเกี่ยวกับด้านการรวบรวมหลักฐานที่จะมัดตัวคนร้าย และผู้บงการชนิดดิ้นไม่หลุดเสียก่อนดีกว่าประเภทเกิดปุ๊บจับปั๊บ ครั้นถึงศาลทนายจำเลยหัวเราะเป็นแถวเพราะสำนวนอ่อนเป็นวุ้นเลยและแน่นอนที่สุดทีมงานอันมีประสิทธิภาพของตำรวจโคราชทั้งจากกองกำกับและท้องที่คงพร้อมสำหรับการที่จะเอาตัวคนร้าย และเจ้าแม่จอมบงการมาสู่กระบวนการพิจารณาโทษแล้วจะได้รู้เสียบ้างว่าการฆ่าคนนั้นมันไม่ง่ายเหมือนการที่ฆ่าโคกระบือและความพยายามอัดเงินไปทางแม่ของนางสาวอมรทิพย์เพื่อเป่าคดีง่ายๆนั้นมันไม่มีทางสำเร็จเพราะกฎหมายบ้านเมืองมันมีคือมีแปร และนายตำรวจทุกระดับต่างก็ยืนยันเป็นเสียงเดียว ที่จะไม่ปล่อยให้มือปืน และผู้บงการ หลุดรอดเงื้อมือกฎหมายไปได้อย่างเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรผมไม่สนใจหรอก พันตำรวจโทเถลิงศักดิ์สุคนธมานหัวหน้าใหญ่ผู้ควบคุมคดีนี้ยืนยันและเราก็เชื่อมือท่านซะด้วยสิครับ ครับนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ